จะขึ้นไหนครับเนี่ย
ขึ้นไส้ครับผม
เดี๋ยวนะครับวันนี้จะเสนออะไรครับคุณสุวิทย์ครับ
รายการข่าวแล้วฮะ
เป็นการประกาศข่าวครับ
ผู้สนับสนุนนี่เยอะไหม
เยอะครับผม
งั้นเอาเข้าสปอนเซอร์ก่อนที่เข้าสปอนเซอร์สักนิดนึง
ครับผม
เต็มที่เลยนะ
จะกดจะปิดทำไมก็เหมือนเดิมเนี่ย
ปวดหัวปวดฟันปวดหัวปวดฟันอย่าลืม ยาฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ปั้น
ชาวบ้านชาวบ้านชาวนาชาวนาปุ๋ยปุ๋ยหน่อยปุ๋ยหน่อย
เขาแบบชาวไร่ชาวนานะครับปลูกข้าวเม็ดข้าวไม่สวยเม็ดข้าวไม่งามหนอนลงดีเหลือเกินมีปัญหาอย่างไรครับเราต้องแก้ไขนั่นคืออย่าทำนาเลยครับ
ยังไงเนี่ย
ชาวไร่ไร่ฝากถึงพี่น้องชาวจันทร์ชาวระยอง ไร่ทุเรียนไร่เงาะไร่มังคุดเนี่ยเพลี้ยกินอะไรพวกนี้
ข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวสวนแถวจันทร์ระยองแถวตราด
เอ๊ะทำไมต้องมีงี้ด้วยครับ
ยาวเลยอย่างนี้ยาวแน่
สำเนียงท้องถิ่นสำเนียงท้องถิ่นเขา
อ๋อครับ
สำหรับท่านที่ปลูกทุเรียนปลูกเงาะปลูกมังคุดปวดหัวแล้วก็ปวดหัวเพียลงหนอนกินขายไม่ดี
เอาหายไปว่าไงอ่ะ
โอเค
ต่อไปฟังข่าว6 โมงเช้าครับท่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ข่าว6 โมงเช้ากับผมท่านอีกนะครับผมวันนี้นะครับเป็นวันอังคารวันดีเหลือเกินถ้าย้อนไป30 ปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทยท่านทราบไหมครับไม่ทราบผมก็ไม่ทราบ
เขามาทำไมเขาไม่รู้อะไรเลย
แหมช็อตนี้คนเดียวเลยนะ
ต่อไปเราก็
ถึงว่าเปลี่ยนตัว
ถึงว่าเปลี่ยนตัวด้วย
เปลี่ยนตัว
โอ้โหเกิดเลย
ต่อไปเปิดเลย ไม่ได้ยังต้องมีสมาธิไม่ได้มันส้ดมันสดไม่ได้เลย
โอ ว่าทำไมจัดรายการไม่จัดคนเดียวเขาอ่ะ
อันนี้เจ้าของสถานี
อ๋อเจ้าของ
ครับผมต่อไปเป็นข่าวสั้นการเมือง วันนี้นายกรัฐมนตรีขึ้นเครื่องบินจบข่าว ไม่รู้สมัยไหนไม่รู้ข่าวมันสั้นมากเลย พรุ่งนี้คงจะมีข่าวนายกลงจากเครื่องบินเลยครับต่อไปเป็นข่าวสังคมนะครับก็จะได้เห็นอกเห็นใจและสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อแม่ที่ว่าส่งลูกหลานไปเรียนนะครับ
กี่ปองอ่ะกี่ปองกันเนี่ย
สามกระป๋องมาแล้วยัง อะไรก็มาอะไรก็ป๋องกระป๋องเลย
อาบน้ำเหรอฮะ
แต่ลื่นจังเลย
ยังก็ประเด็นข่าวสังคมนะครับเกี่ยวกับพ่อแม่นะครับที่ส่งลูกสาวไปเรียนแล้วครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ว่าเราต้องช่วยกันและสังคมไทยนะครับผมท้องก่อนในวัยเรียนอันนี้เป็นข่าวไม่ดี พ่อแม่ส่งให้ไปเรียนต้องตั้งใจเรียนไม่ใช่ไปเสียเนื้อเสียตัว ผมเป็นคนที่มีลูก ถ้าส่งลูกไปเรียนแล้วเกิดท้องขึ้นมา คุณจะมีความคิดยังไง
ใส่อารมณ์แหละ
คุณต้องตั้งใจเรียน ไม่ใช่เอะอะไปเรียนไม่ส่งสายตาลูกชายคุณจะเรียนทำไม ให้พ่อแม่คุณลองคิดดูถ้าคุณเป็นพ่อแม่จริงไหม
ใส่อารมณ์
ส่งไปเรียน
ใจเย็นใจเย็น
ปิดรายการปิดเลย
ใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไรพักก่อนพักก่อนพักก่อน นั่งคือว่าเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกันไง
นั่ง โอ้โหไม่ได้เลย
เป็นลูกผู้หญิงไม่ได้อินเลยพูดเรื่องลูกไม่ได้เลยนี่เป็นคนรักลูกรักเต้ามากนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
รับผิดชอบต่อสังคมมาก
ไอ้โหน่งบ้างคนละแบบคนละ feel
โอ้เด็กอีกอารมณ์นึงนะ
อีกอารมณ์หนึ่ง
สวัสดีครับพี่น้องลงเพ
ร่วมชาติ ร่วมชาติโอ้โห แม่ ดอกแรกมันตีหัวก่อนเลย มาไอ้นี่โอ้ย นะครับ
ไม่จริง ๆ แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่เปิดเพลงตามรถบัมป์แล้วบอกว่า
เนี่ยรถบัสนี่แหล่งเสียตัวเลยล่ะ ไปเต้นโยโย่ ไม่ใช่ว่าบ้าน4-5 ทุ่มทำไม่ถูกลูก